ท่านเทวดาเสด็จมาแล้วเทวดามาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ ขอเชิญประทับบนอาสนะ ศักดิ์สิทธิ์บัลลังก์ศักดิ์สิทธิ์ด้วย ขอเชิญเสวยน้ำชา อ้าวเข้ามาญาติโยมเอ๋ย
อันนี้วางก่อน
มีนามว่าอะไร
ส่วน
ทศวรรณค่ะ ได้ยินไหม
พูดไปเลยลูก
ชื่อนามสกุล
ทศวรรณบรรจงอักษรค่ะ
ชื่อทศวรรณ
ค่ะ
ครับ
สาธุมีปัญหาอะไรบ้างในชีวิต
อ่ามีปวดหัวค่ะปวดตัวปวดหลัง
ปวดหัวข้างหนึ่ง
ท้อง
หรือสองข้างเลย
สุขภาพครับ
อ่าส่วนใหญ่สุขภาพค่ะ
ปวดหัวแล้วมีอะไรอีก
เป็นอ่าตาเป็น ต้อหินค่ะ
ตาเป็นต้อหินเลยเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
กำ
ปวดหลังปวดหัวปวดตัว
ค่ะปวดท้องส่วนใหญ่
แล้วมีมีปัญหาอย่างอื่นไหมการงานการเงิน
การงานก็ ก็ เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆยังปกติอยู่
แต่จะส่วนใหญ่จะบริ บริวารจะมีปัญหามากกว่า
บริวารมีปัญหาลูกน้องมีปัญหาบริวารมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาไหม
จ้ะ เออ ไม่มีค่ะยังไม่มี
ครอบครัวโอเคบริวารมีปัญหาสุขภาพมีปัญหาตาไม่ดีตาเป็นต้อหินปวดหลังปวดหัว
ค่ะ
เคยแนะนำใช่ไหม
ค่ะ
จำได้เลยว่าแนะนำเขาไปทำแท้งใช่ไหมื
อ มพาไปเฉยๆค่ะ
พาไปครับไม่ได้แนะนำ
พาไปด้วยเลยไม่แนะนำอย่างเดียว
ค่ะ
ท่านเทวดา ยังมีเด็กติดตามส่งผลอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเห็นเป็นเลยนั่นแหละนะมีเด็กด้วยนั่นแหละครับ
ส่งผลร้ายด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ้าวทีนี้ต้องการจะให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องการให้เด็กไปเกิดเลยได้แยกย้ายกัน ไปคนละที่คนละทางเลย
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็กกี่คนกันเล่าหนา
เอาแนะนำพาไปเลยหนึ่งคน
ไม่ใช่ครับ ข้าเห็นหนาสองคนแหละท่านแล
สองคนเลยเหรอ สองคนหนึ่งท้องสองสองคนหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเป็นแฝดเลยนั่นแหละนะแฝดชายหญิงนั่นแหละครับ
แฝดชายแฝดหญิง โดนไปสองคดี อ้าวต้องใช้เวลาเท่าไหร่สองคน
เด็กสองคนนะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
สามสิบวันเลยนั่นแหละนะทำได้ไหมเล่าค่ะ
สามสิบวันเลยว่าไง
อืมจะบินกลับประเทศอะค่ะ
ต้องกลับประเทศ
พี่พี่เจกลับวันไหน
เอ่อสิ้นเดือนสามวันที่สามสิบแต่ว่านัดแม่ทำบุญวันที่สิบแปดเดือนหน้า
สิบวันเดียวใช่ไหมทำบุญ
เพราะว่าทำบุญให้อาม่า
ไม่เป็นไรวันเดียวไปเช้าเย็นกลับได้
เตรียมการไว้สำหรับคนเดียวใช่ไหม
ไม่แน่ใจ อืม
หรือว่ายังไม่รู้แค่เอาข้อมูล
ทำไปเลย มันพออยู่มันทันอยู่
ยังพอทันไหม
ทันทันทัน
เอาสามสิบวันนี้จะทำได้เมื่อไหร่
จะพยายาม
ทำ
วันถ้าเริ่มก็เริ่มวันนี้อะค่ะแต่
เริ่มวันนี้เลย
เริ่มวันนี้เลยต่อเนื่องยาวนานเลยใช่ไหม
ว่า
ก็จนถึงสิ้นเดือนมกราใช่ไหม กลับกลับวันที่สามสิบมกราใช่ไหม
สามสิบค่ะ
อ่าถึงวันที่ยี่สิบเก้า
ที่หนึ่งเราก็ยังทันใช่ไหม
ทันครับหลวงพ่อยังทันอยู่สามสิบวัน
เอา ก็ปฏิบัติเลย เด็กชื่ออะไรเอาอะไรบ้าง
ค่ะหลวงตา
หญิงชาย
เป็นชายค่ะเป็นหญิงครับ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ครับ
โอเคเธอชื่ออะไรบ้าง
ผู้หญิงชื่อนารินผู้ชายชื่อนารา
นารีนาราครับ
ณลินนรา
เขียนผิด
ณรินนรา
ใช่
โทษโทษ
จะเขียนผิดนะ
เขาไม่ได้แม่เธอนี่
โทษครับโทษ
ถ้าพูดผิด
อ่าไม่เป็นไรเขาเขาคนต่างประเทศอันนี้เขาไม่ใช่แม่เธอนี่เธอไปทำอะไรเขา
อ่ะแล้วเขาทำอะไรหนูล่ะหลวงตา
เออ
ตอนต้นถามเขาแล้วเขาทำอะไรหนูอ่ะ
เขาพาไปก็เท่ากับไปทำให้เธอต้องตาย
ใช่ค่ะ
เธอก็เลยมีสิทธิ์แค้น
ใช่ค่ะ
ติดตามตลอด
ค่ะ
อ่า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 เป็นว่าณเวลานี้เขามา เขามาประกอบพิธีและก็ ขอโทษแล้วแล้วจะได้แยกย้ายกันไปเกิด
จ้า
เธอจะกินอะไรบอกมา
กินค่ะหนูจะกินสเต็กแซลมอนค่ะ
แซลมอนเหรอ
ค่ะกินสลัดแซลมอนค่ะกินพิซซ่าหน้าทะเลนะคะ
พิซซ่าทะเล
นะคะแล้วก็กินไก่ย่างแต่ไม่กินไก่ย่างข้างทางนะคะกินไก่ย่างนิตยาค่ะ
ไก่ย่างวิทยา
นิตยา
อ๋อ
อืม
นิตยา
มีข้าวเหนียวด้วยนะคะพอแล้วค่ะ
อยู่ที่ไหน มีเยอะ
โอเคจัดได้ไหมอาหาร
ค่ะ
จะได้ค่ะ
จัดได้เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาชุดเด็กผู้หญิงกับชุดเด็กผู้ชายค่ะ
เด็กหญิงห้าถึงเจ็ดขวบ
รองเท้าผ้าใบค่ะหลวงตาหนูเอากระเป๋าค่ะ
เด็กหญิงเด็กชายอย่างละหนึ่งชุด
ค่ะ
กระเป๋าผู้หญิงเหรอ
ค่ะ
เด็กผู้หญิงใส่กระเป๋าอีกหนึ่งใบ
ค่ะ
โอเค ปล่อยสัตว์
ค่ะค่ะ
ว่าไป
หลวงตาประกอบสามตัวหอยขมสามโลปลาหมอได้สิบตัวก็พอค่ะ
หัวสิบ โอเคกะกบสามหอยขมสามโล
ค่ะ
หมอสิบตัว
จ้ะ
ไหวไม่ไหว
ไปค่ะ
ค่ะ
ได้อ่าสังฆทานกี่ชุด
สังฆทานสองชุดค่ะ
ตอบแทนเลย
สองชุด
เขาไม่ต้องพูดนะหนูพูดแทนได้หมดนะหลวงตา
เหรอ
เพราะหนูเป็นไม่ใช่จำเลยดิ
เป็นโจทย์
จ้ะ เป็นโจทย์
โจทย์เรียกร้องต้องให้
โจทย์ต้องเป็นคนตั้งโจทย์จำเลยรอตอบอย่างเดียวจำเลยตอบไม่ทันก็โจทย์ตอบให้แทน
ตอบแทนได้เลย
นะตอบง่ายๆนะ
อืม
ไม่ต้องถามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าท่านี้เสนอไปก็คือต้องทำ
จบตกลง
ตกลง
ค่ะ
อ้าวเรียบร้อยเริ่มวันนี้เลยใช่ไหมหรือเริ่มเพื่อไหร่
ค่ะ
เริ่มวันนี้เลยครับ
เริ่มวันนี้เลยณรินนราออกจากชีวิตเขาไปได้แล้ว
อยู่ข้างๆเหรอคะ
ใช่แล้วอย่าไปทำให้เจ็บให้ปวด
ได้ค่ะ
อย่าไปทำให้ มีปัญหาสุขภาพเดี๋ยวปฏิบัติไม่ขึ้นเดี๋ยวจะไม่ได้อะไรเลย
นารา นารินนี่เด็กชาย
ได้ถ้าเขาตั้งใจหลวงตาแต่ถ้าเขาไม่ตั้งใจหนูจะกรีดได้ไหมคะ
เราตั้งใจ สะกิดได้แต่ว่าเขาคงตั้งใจแหละเขาไม่เสียเวลาหรอกตามนี้
ค่ะ
โชคดีไปได้
ได้
บ๊ายบาย
คราวนี้จะได้ไปเกิดสักทีนะหลวงตานะ
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อืมจะได้ไปมีชีวิตใหม่นะหลวงตา
ขอให้ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ทั้งเขาและเราก็มีชีวิตใหม่
ดีด้วยกันทั้งคู่
เขาก็ใหม่เราก็ใหม่นะหลวงตานะ
สาธุ
ค่ะแต่ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า
บ๊ายบาย